ล่าสุด ปลดล็อกความแค้นธนาธรออกตัว หนุนนิรโทษกรรมผู้ร่วมชุมนุมทางการเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ กล่าวถึงกรณีที่อนุกรรมาธิการศึกษาการปฏิรูปทบทวน และแก้ไขปรับปรุงกฎหมาย ในคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรเชิญแกนนำนปช.และกลุ่มพันธมิตร เข้าวางแนวทางสร้างความปรองดองว่าหลักการสำคัญของการสร้างความปรองดองคือ การคืนความยุติธรรมให้ทุกฝ่าย เพราะเมื่อไม่มีความเป็นธรรม ก็ไม่มีความสงบสุข และจากบทเรียนที่ผ่านมามีหลายฝ่ายที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ องค์กรอิสระ สื่อมวลชน และนักการเมือง ดังนั้นถึงเวลาที่ต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง สิ่งสำคัญอยู่ที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่กำลังเป็นระเบิดเวลา ถ้ายังไม่แก้ไข ไม่ยอมรับความจริง อาจจะเกิดสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเห็นคือความรุนแรง วิธีหลีกเลี่ยงมีเพียงวิธีเดียวคือ การกลับเข้ามาหาข้อตกลงร่วมกันใหม่ ในการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยที่ทุกฝ่ายยอมรับ ส่วนเรื่องแพ้ชนะให้ไปคุยในสภานายธนาธรกล่าว ส่วนที่รัฐบาลพยายามอ้างว่ามีการตั้งกรรมาธิการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนั้นนายธนาธรกล่าวว่าเห็นได้ชัดว่ากรรมาธิการชุดนี้มีความจริงใจอย่างไร ที่ผ่านมาก็สนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาตลอด ทำให้ขณะนี้ยังไม่เห็นความพยายามของฝ่ายรัฐบาลที่จะถอยจุดยืนของตัวเองเมื่อถามว่าการนิรโทษกรรมจะเป็นทางออกหรือไม่ นายธนาธรกล่าวว่ายังมีคนหลายคนที่ยังเจ็บอยู่จากความไม่เป็นธรรมที่ผ่านมา โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่แกนนำ หลายคนยังอยู่ในเรือนจำดังนั้น การคืนความเป็นธรรมให้คนเหล่านี้ถือเป็นการปลดล็อก ความแค้นเคือง ความโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาได้ ธนาธรชี้เงินนอกงบต้องโปร่งใส กรณีศึกษา ที โอ ที และ ซี เอ ที นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ โพสต์เฟซบุ๊กชี้เงินนอกงบประมาณต้องโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ส่งคืนคลังลดเงินกู้ และเพิ่มเงินสวัสดิการประชาชน กรณีศึกษา ที โอ ที และ แคท เทเลคอม โดยระบุว่า ในเอกสารงบประมาณฉบับที่ เจ็ด ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานรายรับนอกงบประมาณของหน่วยงานรัฐว่ารวมกันถึง สองจุดสาม ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดิน สามจุดสาม ล้านล้านบาท และรายงานรายจ่ายนอกงบประมาณจำนวน สองจุดสอง ล้านล้านบาท เงินนอกงบประมาณคงเหลือยกมาจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอยู่ สองจุดห้า ล้านล้านบาท มากกว่าเงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านบาท ที่รัฐบาลกู้มาเพื่อต่อสู้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และเยียวยาประชาชนเสียอีก รายได้ในงบประมาณโดยมาจากภาษีประเภทต่างๆ เช่น ภาษีเหล้า ภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีรายได้ นิติบุคคลเป็นต้น รายได้ประเภทนี้เมื่อจะนำมาใช้ จะต้องขออนุมัติและรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรในฐานะฝ่ายตรวจสอบและนิติบัญญัติสามารถตัดงบประมาณส่วนนี้ที่ไม่จำเป็นได้ ส่วนรายได้ประเภทเงินนอกงบประมาณคือรายได้ที่แต่ละหน่วยงานจัดเก็บได้เองและไม่ต้องนำส่งเข้าคลังเช่น ค่าเข้าอุทยานแห่งชาติ รายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวย ค่าธรรมเนียมหน่วยงานราชการเป็นต้นรายได้นอกงบประมาณเมื่อหน่วยงานนำไปใช้จะอยู่นอกเหนือการตรวจสอบจากสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมองไม่เห็นรายละเอียด และไม่สามารถตัดงบได้ เงินนอกงบประมาณหลายส่วนถูกนำไปใช้เพื่อการบริการสาธารณะ และเพื่อสวัสดิการของประชาชนเช่น มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล กองทุนประกันสังคม หรือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เป็นต้น ซึ่งปฏิบัติการเหล่านี้ต้องยืดหยุ่น และจัดการด้วยตนเองได้ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ดียังมีเงินนอกงบประมาณอีกจำนวนมากที่สามารถนำเข้าเป็นรายได้ของรัฐในงบประมาณได้ เพื่อการใช้จ่ายที่โปร่งใสตรวจสอบได้ โดยผู้แทนที่มาจากประชาชน ควรเพิ่มรายได้กับรัฐ ลดภาระเงินกู้ ซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนดอกเบี้ยในอนาคต ยกตัวอย่างกรณีของบมก.ที โอ ที และบมจ.กสท โทรคมนาคมหรือ แคท กระทรวงการคลังถือหุ้นทั้งหมดในสองบริษัท แต่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งทั้งสององค์กรนี้เป็นองค์กรที่ถูกสร้างขึ้นและเติบโตในโลกใบเก่า จากเดิมเป็นหน่วยงานที่ให้บริการด้านการสื่อสารและโทรคมนาคม แต่เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนไป เอกชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทั้งสององค์กรถูกแปรเปลี่ยนไป เป็นองค์กรที่จัดประมูลคลื่นความถี่ในกิจการโทรศัพท์มือถือ เมื่อเกิดการปฏิรูปการจัดสรรคลื่นความถี่ เกิดคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมขึ้น การจัดสรรและการประมูลคลื่นความถี่ก็ถูกดึงออกจาก ที โอ ที และ แคท เทเลคอม รายได้ของทั้งสององค์กรเปลี่ยนไป จากเดิมรายได้หลักมาจากการให้สัมปทานคลื่นความถี่ ให้กับเอกชนเปลี่ยนรายได้จากการให้บริการโทรคมนาคมโดยตรงกับลูกค้า และรายได้จากการให้เช่าโครงข่ายโทรคมนาคมกับเอกชน ปัจจุบันทั้งสององค์กรถือทรัพย์สินที่นับเป็นพื้นฐานของการ โทรคมนาคมสมัยใหม่ที่สำคัญเช่น เคเบิลใยแก้วนำแสง เคเบิลใต้น้ำ ท่อร้อยสายใต้ดินและเสาโทรคมนาคมเป็นต้น ทั้งสององค์กรมีเงินสดเพียงพอที่จะเป็นผลกลับคืนสู่รัฐอีกจำนวนมาก สิ้นปีบัญชี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บริษัท ที โอ ที มีเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้น ตั๋วฝากเงินระยะเวลา หกถึงสิบสอง เดือน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาท มีกำไรสะสมยังไม่จัดสรร เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสี่ ล้านบาท จากแผนกระแสเงินสด สาม ปีจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทเงินสดรับสุทธิจากการดำเนินการ สองหมื่นสามพันยี่สิบสอง ล้านบาท และเงินสดจ่ายสุทธิจากการลงทุน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท มีเงินสดรับจากการดำเนินการมากกว่าเงินสดจ่ายจากการลงทุน สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนบริษัท แคทเทเลคอม สิ้นปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้น ตั๋วฝากเงินระยะเวลา หกถึงสิบสอง เดือน เจ็ดหมื่นสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท มีกำไรสะสมยังไม่จัดสรร สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาท จากแผนกระแสเงินสด สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทเงินสดรับสุทธิจากการดำเนินการ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท และเงินสดจ่ายสุทธิจากการลงทุน สองหมื่นสี่พันเก้าสิบ ล้านบาท มีเงินสดรับจากการดำเนินการมากกว่าเงินสดจ่ายการลงทุน สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ที โอ ที ปันผลเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท จากปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือคิดเป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิรวมทั้ง สี่ ปี ส่วน แคทเทเลคอม ปันผล สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท จากกำไร ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ในช่วงเวลา สี่ ปีเดียวกัน หรือคิดเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของกำไร ข้อมูลเหล่านี้บอกเราได้ว่าบริษัทมีเงินสดเหลือมากเพียงพอที่จะปันผลกลับให้กระทรวงการคลังที่มากกว่าแผนที่เป็นอยู่ แต่แผนงบประมาณกลับไม่เห็นว่ามีการพยายามเต็มที่จากกรรมการบริษัทที่จะปันผลคืนสู่รัฐในขณะที่ประชาชนกำลังยากลำบาก จำเป็นต้องเน้นย้ำในที่นี้ว่ากองทัพให้ความสำคัญกับการควบคุมการโทรคมนาคมและการสื่อสารมาก ด้านหนึ่งอาจจะเป็นเพราะต้องการกุมโครงข่ายและองค์กรกำกับดูแลด้านการสื่อสารเพื่อปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน หรืออีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นเพราะต้องการปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของกองทัพในกิจการวิทยุ โทรทัศน์ และโทรคมนาคม หลังการทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพได้แต่งตั้งบุคคลระดับนายพลเข้าดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท แคทเทเลคอม ที โอ ที และตำแหน่งประธานกรรมการ กสทช.อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยทั้งสององค์กรกำลังอยู่ในช่วงของการควบรวมกิจการกันให้เหลือเพียงองค์กรเดียว เป็นบริษัทชื่อ National Telecom หรือ เอ็น ที ตามมติคณะรัฐมนตรีเดือนมกราคมปี หกสาม ตามปกติหากมีการควบรวมกิจการในลักษณะนี้ก่อนการควบรวมบริษัท มักปันผลให้กับผู้ถือหุ้นออกให้มากที่สุด ที่จะเหลือเพียงพอให้บริษัทใหม่ดำเนินกิจการต่อ อย่าปล่อยให้กรรมการของบริษัทใหม่ทำงานอย่างสบายบนกองเงินสดมหาศาลในขณะที่รับค่าตอบแทนเดือนละ สี่แสน บาท ผมเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการปันผลออกมาให้มากที่สุดก่อนการควบรวม สององค์กรนี้เป็นเพียงตัวอย่าง เรายังเห็นรูปแบบการใช้เงินนอกงบประมาณเช่นนี้ในอีกหลายองค์กรรัฐ หากลองมองไปไกลกว่าสององค์กร นี่คือโอกาสของประเทศไทยที่จะปรับปรุงกองทุน รัฐวิสาหกิจ และองค์กรมหาชนต่างๆ องค์กรเหล่านี้มีเงินสด และรายได้อีกเป็นจำนวนมาก ที่สามารถเอามาสมทบงบประมาณส่วนอื่น ลดเงินกู้ลง ลดภาระดอกเบี้ยในอนาคต หรือนำมาดูแลความเดือดร้อนของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบได้ นี่คือโอกาสที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ ในการนำเงินกลับเข้างบประมาณให้โปร่งใส ตรวจสอบได้ ใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ และร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอย่างแท้จริงในเวลาที่